จำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยน้อใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามยามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสน อย่างวนเวียนอ้อม จำเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่อยๆ เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั้นเนาะบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนน้องสุดท้าย
ถ้าเกิดเราขยับกล้องบ่อยๆ ครับ ต้องนิ่งไว้ นิ่งไว้ก่อนนะครับ
แล้วลูกสาว
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้ ลูกสาวรำ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะประชาสัมพันธ์ไม่ได้เพราะ